มา ใช้บูธ ล่าสุดมีต้นไผ่น้ำจ่าปีหน้าฉันจะมาเก็บต้นไผ่ที่นี่ จะจะมาหลอยก่อไผ่เขาอยู่นี่ละ <laughs> ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เบลก็อยู่ที่ทางหน้าทางเข้าแล้วนะเราขับรถมาประมาณสี่ชั่วโมงได้ ตอนนี้เบลก็มาถึงที่ภาคเหนือของประเทศอิหร่านแล้วเนาะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศ ทางที่เราจะเดินเข้าไปข้างในนะพ่อบ้านกับเด็กๆก็เดินเข้าไปแล้ว มีต้นไม้แบบเยอะมากเลยนะทุกคน คือมีเยอะกว่าที่เราไปเจอมาอีกอะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่นี่ด้วยแหละ มันชื่อว่ากีลาน รูเรียอะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ออกว่ะ นี่ตรงนี้ อาดิน <laughs> ปุบปับเลยเราก็มากันแบบ ปุบปับกระฉับกระเฉงมาก เราก็มาที่นี่แหละทุกคนขับรถจากบ้านตั้งแต่สิบโมงเนาะสิบสิบเอ็ดโมงก็มาถึงนี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสองแล้วพ่อบ้านก็เลยว่าจะพาไปดูหลายที่ นี่ก็คือคือที่แรกที่นางจะพาเรามา ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเกี่ยวกับคนอ่าเขาเรียกอะไรอะวิถีการใช้ชีวิตของคนที่นี่นะทุกคนว่า เออเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันยังไง เนี่ยเบลจะให้ดู นี่ขนาดเป็นทางเข้านะ ตรงนี้ก็คือทางเข้านะทุกคนเนี่ย ตรงนี้คือทางเข้า พ่อบ้านอยู่ข้างใน
เข้ามาด้านในก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราต้องจ่ายบัตรก่อนนะทุกคนเราก็ต้องเสียค่าเข้าก่อน คนละประมาณสี่บาททุกคนค่าเข้าชมนะ ค่าเข้าชมก็ประมาณสี่บาทพอเราเดินเข้ามาข้างในเราก็จะเห็นอ่าเขาเรียกอะไรมันจะเป็นเหมือนจำลองว่าตรงนี้เป็นช่างตีเหล็กคนนี้เขาเป็นคนตีเหล็กตีจอบหรือว่าทำแบบว่ามีดอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีคนทำเขาก็จะอนุรักษ์ไว้จำลองขึ้นมาว่าเออตรงนี้แบบว่าเป็นคนเคยทำเหมือนบ้านเราเดะเลยทุกคนเหมือนคนสมัยก่อนบ้านเราก็จะเป็นทรงนี้แหละแบบว่าก็จะคล้ายๆกันคนเราเนาะมนุษย์เราก็จะดำรงชีวิตไม่ไม่แตกต่างกันหรอกแต่ว่าต่างกันที่ศาสนาอะไรประมาณเนี้ยเอออาหารแตกต่างกันแล้วก็ภาษาที่แตกต่างกันออกไปเนาะไม่ว่าจะที่ไหนก็สมัยก่อนก็จะคล้ายๆแบบนี้
เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคนนี่ บรรยากาศข้างใน จะมีต้นไม้เยอะมาก ไปได้มามาไปได้มามา เอามาให้มามา اینجا چیه baby؟ خانه people؟ کو؟ โอ้อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ หืม
ถามพ่อบ้านว่าบ้านตรงเนี้ยมันคืออะไรคำตอบที่ได้ก็คือบ่รู้จ้าบ่รู้หยังจักอย่างนางก็บอกเบลว่าก็มาก็มาพร้อมกันจะรู้ได้ไงฉันเองก็ไม่เคยมา นางบอกเบลอย่างนี้แหละทุกคนอ้าวไม่รู้ก็ไม่รู้จ้าตรงนี้ก็คือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะทุกคนแต่ว่าเขาปิดประตูไว้ไม่ให้เราเข้าเป็นบ้านที่มีแต่กระจกเป็นสีสีกระจกโบราณนั่นแหละทุกคนที่อิหร่านส่วนมากนะถ้าเป็นกระจกโบราณมันจะเป็นสมัยก่อนเขาจะทำเป็นบ้านของกษัตริย์อย่างเงี้ยก็จะเป็นกระจกหลากสีทำเป็นแบบเออคริสตัลแบบนู้นแบบนี้สวยงามมากเลยนะทุกคนกระจกแบบนี้เขาเรียกว่ากระจกโบราณเพราะว่าทุกวันเนี้ยกระจกมันก็จะเป็นสีใสใช่ไหมแต่สมัยก่อนมันจะเป็นสีสีสีเขียวสีฟ้าสีแดงนั่นแหละแล้วตรงเนี้ยทางเข้าไปนะทุกคนก็จะมีคนยืนแนะนำเราว่าเออไปทางนี้นะเดินไปทางนี้แล้วก็อ้อมไปอย่างนี้คือมีแบบมันกว้างขวางมากเลยนะทุกคนเราต้องเดินอ้อมไปไกลนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเราจะเดินไปตรงไหนบ้างมันมีที่ให้เราเดินเยอะมากเลยทางเข้าไปก็คือเขาก็ทำไว้ดีนะทุกคนเขาก็ทำแบบเป็นทางเดินเข้าไปเบลก็ถามพ่อบ้านเดี๋ยวว่าเราจะหลงทางไหมนางก็บอกว่าเออก็มีคนตามอยู่หรอกตรงนี้นะทุกคนเขาก็จะเปิดตั้งแต่ตอนเช้าปิดประมาณสี่โมงเย็นเบลมาถึงที่เนี่ยก็ประมาณบ่ายสองเขายังไม่ปิดแล้วก็จะมีเวลาเดินสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเขาก็เดี๋ยวเขาก็ปิดแล้วทุกคนเดินเข้ามาเนี่ยก็คือร่มรื่นมากคนสมัยก่อนก็คงจะมีแต่ป่ามีแต่เขาเหมือนบ้านเราเนี่ยยังอินกับหนังเรื่องอ่ะพรหมลิขิตไม่หายเลยนะทุกคนย้อนยุคเข้าไปอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแล้วก็ชวนพ่อบ้านมาดูแบบสมัยเก่าๆของคนอิหร่านเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะทุกคนเนี่ยอิหร่านกับอ่าเขาเรียกอะไรเปอร์เซียกับอยุธยาก็คือค้าขายด้วยกันมาตั้งแต่พระสมเด็จพระนารายณ์เนาะคือเขาเห็นมีพรมมีอะไรแบบเบลเห็นเขาในหนังนะในละครนะก็คือมีพรมแบบคล้ายๆพรมที่อิหร่านอ่ะเขาก็เอาไปปูนะทุกคนสมัยนั้นก็มีพรมเหมือนกันนะเออก็แสดงว่าเปอร์เซียก็มาเข้ามาค้าขายกับอยุธยาบ้านเราโอ้ยไม่ใช่เบลชาติที่แล้วเบลเป็นแม่ค้าบ่เง <laughs> ฉันเป็นแม่ค้าขายพรมหรือเปล่าเบย <laughs> นอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้วทุกคนเดินตรงมาเราก็จะเห็นเป็นบ้านนะทุกคนบ้านของคนอิหร่านสมัยก่อนเขาก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเอาดินนะทุกคนกับหญ้าเอามาผสมกันมันก็จะเป็นดินเหนียวเหนียวนี่แหละน่าจะเป็นดินเหนียวแหละทุกคนแล้วก็เอามาฉาบกับไม้ที่เขาทำไว้นะทุกคนแล้วก็จะทำเป็นแบบให้มันเป็นผนัง ว่าปิดปิดไว้ไม่ให้แบบว่าอากาศเข้าหรือว่าเวลาหิมะตกอย่างเงี้ยฝนตกมาอะไรมาก็จะไม่โดนฝนโดนแดด มุงหลังคาด้วยแบบไผ่หญ้าเหมือนบ้านเราเลยนะเหมือนสมัยก่อนเลยนะทุกคนเบลยังเคยเห็นคุณตาแบบสานแบบหญ้าแบบนี้เอามาทำเป็นหลังคาทุกวันนี้ก็เราบ้านเราแถวอีสานบ้านเบลก็ยังมีอยู่จนทุกวันนี้แต่ว่าที่อิหร่านไม่รู้เขาใช้หญ้าอะไรทำนะบ้านเราก็จะมีหญ้าเฉพาะตัวแล้วก็เอามาสานเอามาตากเอามาสานแล้วก็จะทำเป็นแบบหลังคามันก็จะให้ความเย็นมากเลยนะทุกคนถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยร่มรื่นดีนะทุกคนมีต้นพงต้นไผ่ด้วยต้นไผ่นี่ชอบอ่าใกล้ๆน้ำมันจะเกิดใกล้ๆน้ำแล้วก็จะยืนยาวมากถ้าอยู่ถ้ามีน้ำด้วยก็จะมีคลองตรงนี้แล้วก็มีต้นไผ่ด้วยเขาก็ทำเป็นสะพานไว้ด้วยนะทุกคนเอาไว้แบบเออแบบดื่มชาอะไรอย่างเงี้ยเออมานั่งพูดคุยตกปลาอะไรก็ว่าไป
น้ำด้วยนะทุกคน มีที่ไว้ตกปลาด้วยเห็นไหม <laughs> ล่าสุดมีต้นไผ่น้ำจ่าปีหน้าฉันจะมาเก็บต้นไผ่ที่นี่ จะจะมาหลอยก่อไผ่เขาอยู่นี่ละ <laughs> เรารู้จักทางแล้วนะทุกคนมีต้นไผ่แล้วเนี่ยเป็นคนตาดีมากเลยเวลาเข้าป่าเข้าอะไรนี่จะได้ของกินตลอดนะ เมื่อก่อนเบลอยู่ที่ทุ่งนาโอ้ยเบลไปหาเห็ดเก่งนะทุกคนหาหน่อไม้อย่างเงี้ย ก็ไปเก่งเหมือนกันนะ
เดินมาจากสระน้ำเราก็จะมาเห็นบ้านหลังใหญ่หลังโตตรงนี้นะทุกคนเบลก็สอบถามพ่อบ้านมาแล้วว่าสมัยก่อนเขาก็อยู่กันแบบนี้ใช่ไหมพ่อบ้านบอกว่าเมื่อก่อนนะนางเป็นเด็กก็อยู่ตรงแบบอ่าตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงนะทุกคนยังยังอยู่แถวแบบโซนบ้านนอกโซนแบบห่างไกลความเจริญไม่ได้อยู่ในเมืองบ้านเรือนก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากหลายครอบครัวอย่างเช่นคุณพ่อของแม่ย่ามีลูกห้าคนก็อยู่กันเป็นแบบห้าครอบครัวเลยนะทุกคน
ممنونم. چی دارم؟
همه چی داری؟
<laughs> خودت درست کردی؟
اون کار خودت.
ها؟
کار خودت.
خودم.
آره.
چایی بود؟
آره. چای
چنده چایی؟
پنجاه تو.
پنجاه تومن.
آره.
ترشی داری؟
رب آلوچه، رب انار، ترشی آفتابه جار، ترشی بادمجون.
آه. ترشی. فلفل تنده؟
آره.
فلفل تند چنده؟
پنجاه.
پنجاه تومن. حالا صبر کن شوهر من اونجا کن اونجا.
ترشی آفتابه جارم خیلی خوشمزه.
اوه، بادمجون.
آره.
من فلفل تند خیلی دوست دارم.
اینم تند، ترشی تند.
ام. نه اینه.
می‌دونم می‌گم
ام.
اینم تنده. رب انار نمی‌خوای؟ رب آلوچه، رب انار.
نه ممنون. یا اونجا رفتم.
دمنوش نمی‌خوای؟
หืม
دمنوش.
نه ممنون.
اهل دمنوش نیستی؟
این فیفی من بیا بگیرم. اوکی.
سلام، خوش آمدید، بفرمایید.
เบลสังเกตเห็นนะทุกคนว่าที่นี่เขาก็ทอเสื่อเหมือนกันนะ มีเสื่อมาปู เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่ได้ทอพรม คือยังไม่ได้ทอพรม แต่ว่ามีเสื่อแล้วก็เอาพวกเขาเรียกอะไรอะ ที่ว่าป้าเบลเอามาทำนั่นแหละ ทุกคนก็เอามาทอเหมือนบ้านเราเลย เบลก็เห็นเขาเอามาปูแล้วก็ตรงเนี้ย แต่ว่าเย็นเย็นมากเลยนะทุกคนพื้นเขาเวลาที่เราไปสัมผัสนะเย็นมากๆ เพราะว่ามันเป็นดินเนาะ เป็นดินที่เขาเอามาฉาบทำแบบมันก็จะเป็นสีแบบนี้แหละ ไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไร เพราะว่าบ้านบ้านถ้าเป็นบ้านเราเนาะก็จะมุงมุงหลังคาด้วยหญ้าใช่ไหม แล้วก็เอาหญ้าน่ะมามาแบบเขาเรียกอะไรเอาใบใบไม้ที่มันใหญ่ๆใบใบตองอ่ะ มันจะมีต้นใบตองของบ้านเบลก็เรียกใบตองกุง ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาพูดว่ายังไง แต่ว่าคนอีสานเขาจะเรียกว่าใบตองกุง ก็จะหาใบใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เอามาสานสานแล้วก็เอามาล้อมเป็นแบบว่าเป็นกำแพงใช่ไหมเป็นฝาผนังบ้าน เพราะว่าบ้านเราไม่มีหิมะตก ไม่ค่อยแบบหนาวมากขนาดนั้น หนาวก็หนาวอยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าเท่าประเทศอิหร่านนะทุกคน ถ้าประเทศอิหร่านนี่ก็คือถ้าลมหนาวพัดมาอู้ยหนาวเย็นอย่าเยือกเลยทุกคน เขาบอกว่าขึ้นไปดูข้างบนได้นะ เราต้องถอดรองเท้าก่อน มีภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคน แสดงว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาดูที่นี่ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็มีปรงมีเปไว้แบบเลี้ยงลูกเอยเสมือนสมัยก่อนนะ มีตะเกียงเอยอะไรเอยทุกคนของสมัยก่อนโบราณคล้ายๆกับบ้านเราเลย เมื่อกี้ก็สนทนากันกับแม่ค้าไปแม่ค้าก็คือเห็นหน้าเราก็คือขายของเลย ทุกคนมีโน่นมีนี่หลายอย่างเราก็เลยตกเลยจ้าเราก็ได้พริกดองมาหนึ่งขวดเล็กๆนั่นแหละทุกคนก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะก็เลยไปลากพ่อบ้านมาจ่ายเงินค่ะ เพราะว่าบัตรเบลอยู่กับพ่อบ้านไม่ได้เอาใส่ในกระเป๋าตัวเอง เดินมาอีกหน่อยนะทุกคนคือเขาก็ให้เราเดินอ้อมไปตามป่าเลยนะทุกคนก็จะมีเส้นทางเดินไปโอ้เป็นตะหลงแท้แต่ก็ยังกลัวอยู่นะ แต่ว่าก็เดินไปบ้านหลังนั้นน่าจะเป็นบ้านของกำนันนะเบลว่าเป็นแบบผู้นำของหมู่บ้านก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมล่ะ แล้วมาเดินพอเราเดินมาอีกที่หนึ่งมันก็จะมีบ้านเป็นแบบเหมือนบ้านคนนะทุกคนเป็นอยู่เป็นหลังเป็นหลังเป็นหมู่บ้านไปน่าจะเป็นเครือญาติอันนี้น่าจะเป็นผู้ซอยบ้านผู้ซอยนะจ๊ะนี่ <laughs> น่าจะเป็นบ้านผู้ช่วยกำนันนะทุกคนเมื่อกำนันเพิ่นมีผู้ซอยบ่ได้เคยได้ยินแต่ผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันโอ้น่าจะมีแหละทุกคนมันก็จะมีแบบมีเล็กครึ่งเล็กขามีบุญช่วยเนาะแต่ว่าหลังนี้ก็คือยังไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วก็รู้สึกว่ารกร้างไปหน่อยนะทุกคนเดินเข้ามาค่อนข้างที่จะขนลุกนิดนึงนะ <laughs> ว่าไหม มันบ่มีผู้ใดแล้วมันก็เป็นตาย้านพร้อมเด้ ทุกคนดูดิ จะเดินเขาเอาประตูมาปิดกั้นไว้นะ ความจริงก็ไม่ก็มีคนเดินมาอยู่แหละ แต่วันเนี้ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีแค่เราแล้วก็มีไม่กี่คนที่เขามาดูมาเดินมาชมอ่ะ ก็มีคนมาชมเรื่อยๆแต่ทุกคน แต่ว่าวันนี้มีคนมาน้อยเกินไป มีห้องนงห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะ ทุกคนบ้านหลังนี้
วังเวงมากเลยทุกคน <laughs> คนยิ่งขี้กลัวอยู่
آه.
<laughs> فکر کنم فکر کنم یه رو دارم.
اینجا رو دارم؟ اینجا
چیزی نیست.
اینجا close کرده، استیک کرده، داریم درست می‌کنیم.
آها.
مرمت یعنی درست کردن.
چی نیست. برو اینجوری او آدین می‌گم می‌ترسم. <laughs> پاپا بده من.
نه به او.
آه اینجا غذا با.
آره، کال کباب، غذا، کت کباب، زیتون.
کو اینجا؟
اینجا اینجا اینجوری بگه. اینجا داره، اینم داره، اینم داره. بو کدوم به
اینجا بری؟
اینو بریم.
ถัดมาอีกที่หนึ่งทุกคนก็จะมีร้านอาหารด้วยนะ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นโต๊ะเหมือนว่าเป็นซุ้มมานั่งทานกับข้าวดื่มชงดื่มชาเนาะ เป็นโต๊ะไม้ที่เขาทำไว้เออเก๋ดีมากนะว่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยววะ <laughs> ที่เก้าอี้นั่งเหมือนเหมือนเขาขายก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะขายก๋วยเตี๋ยวแหละ ที่นี่ก็จะมีเคบงเคบับเอยส่วนใหญ่ก็จะพากันมานั่งกินน้ำชาเนาะ เบลก็เลยให้พ่อบ้านเข้าไปถามดูว่ามีน้ำชาไหม มีขนมไหม พ่อบ้านก็เลยเข้าไปสั่งเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรอนะ
ตอนนี้เราก็มานั่งกินน้ำชากันนะทุกคน เอาดิไปนั่งตัวนู้นไหม นั่งตัวไหน เอาโทรศัพท์มามา เอาโทรศัพท์มามา โอ้ย เดินเหนื่อยแล้ว มานั่งกินน้ำชากันก่อน พ่อบ้านไปซื้อน้ำชาอยู่ ใจ
من چایی نمی
خیلی ممنون ممنونم.
ممنون. دست درد نکنه.
ممنون. แก้วมันตะมุตะมิมากเลย
کاغذ کاغذ.
کاغذ. اوکی، تلفن چی بوده؟
ยูอามันซีมุน
นั่งพักเอาแรงก่อนทุกคนขับรถมาตั้งไกลก็คือนั่งจนปวดตูดหมดแล้วก็มาเดินอีกเนาะพอเรามาเดินก็คือเห็นร้านน้ำชาเนี่ยน้ำชาชุดนี้ก็ไม่แพงนะทุกคนก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะก็ได้แก้วมาสี่ใบแก้วเล็กๆตะมุตะมิน่ารักเลยตอนเบลไปเที่ยวตุรกีนะเบลก็เห็นเขาใช้แก้วแบบนี้นะอู้มันน่ารักมากทุกคนก็เลยไปขอแม่ย่าว่าตอนนั้นอ่ะแกจะชวนแกไปตลาดบอกว่าอยากให้พาไปซื้อแก้วแบบนี้หน่อยอยากได้อยากได้มาไว้ในบ้านไม่รู้ว่าอยากได้ทำไมอยากได้มาเก็บไว้ในตู้แม่ย่าก็เลยว่าโอ้ยบ้านแม่มีเยอะแม่ย่าก็เลยแบ่งมาให้ประมาณหกใบนี่แหละทุกคนจะเป็นใบเล็กๆแก้วตุรกีเนาะก็ประมาณว่ากินน้ำชาอยู่ประมาณสี่แก้วจังสีอิ่มด้วยจ้ะ <laughs> ใส่แก้วใหญ่แก้วเดียวอ่ะก็อิ่มแล้วนะ แต่ว่าถ้าใส่แก้วเล็กๆมินิมอลแบบเนี้ยต้องกินประมาณสี่รอบถึงจะอิ่มนะคะ ขนมที่เราซื้อมาก็ประมาณห้าบาทนะทุกคนก็เป็นชิ้นหนึ่งก็ประมาณห้าบาทเนาะอร่อยดีนะมันไม่หวานมาก แล้วก็มันก็หอมหอมถั่วแล้วก็จะใส่ถั่วแล้วก็ใส่อินทผลัมเข้าไปก็คือใช้ความหวานจากอินทผลัมทั้งหมดเลยนะเบลว่าเพราะว่าไม่ได้มีแบบรสชาติของน้ำตาลเลยเป็นรสชาติหวานๆเหมือนธรรมชาตินะเพราะอินทผลัมเขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วก็คือความหวานนั่นแหละทุกคนนั่งดื่มชาคุยกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งกันเสร็จนะทุกคนเราก็เดินมาต่อจ้ะเราก็เดินต่อตอนแรกพ่อบ้านจะเดินพาเดินไปฝั่งนู้นนางก็เลยว่าเออดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะใกล้ๆติดกับร้านอาหารเนาะก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งโอ้บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ใหญ่โอ้น่าจะเป็นบ้านท่านอบตนะ <laughs> มันค่อนข้างจะใหญ่ดูฮารุฮารานะทุกคนถ้าเป็นสมัยก่อนก็คืองามเลยล่ะเบลบ้านเนี่ยแล้วเขาให้ขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเขาให้ขึ้นไปข้างบนเบลเป็นคนกลัวความมืดกลัวกลัวความเงียบไม่รู้เป็นอะไรเป็นคนกลัวผีนั่นแหละกลัวแบบจิตสำนึกตัวเองอะแต่ว่าก็จะพาทุกคนเข้าไปดูดูดิมีเสื่อด้วยป้าดเขาปูเสื่อไว้เลยนะทุกคนเขาไม่ให้เราใส่รองเท้าขึ้นไปนะจ๊ะเราต้องถอดรองเท้าแล้วก็เดินขึ้นไปมีธงมีถาดอะไรด้วยมีห้องเล็กๆจุกๆกระจิกน่ารักมินิมอลมินิใจเข้าไปข้างในก็คือเย็นแห้งทุกคนมันเย็นมากไม่รู้ว่าเบลขนลุกอะไรนะแต่ว่ารู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วขนลุกเย็นมันเย็นเย็นยังไงไม่รู้
ระวังนะลูก อดิอดิ
<laughs> ประตงประตูก็คือเก่ามากทุกคนน้องอดินก็คือตื่นตาตื่นใจแทบอยากจะมุดเข้าไปข้างในเลยเบลก็เลยบอกว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมันมืด บ้านก็คือมีหลายชั้นมากทุกคนมีแบบชั้นใต้ดินเอยชั้นตรงกลางแล้วก็มีแบบเดินบันไดขึ้นไปอีกข้างบนน่าจะเป็นห้องแบบครอบครัวแต่ละครอบครัวเนาะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าสมัยก่อนก็คงจะอยู่รวมกันล่าสุดมีโคกจ้ะทุกคนมีตะเกียงแล้วก็มีแบบว่ากาน้ำร้อนด้วยมีโคกเอาไว้ตำถั่วนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนก็มีครกเหมือนบ้านเราอะแต่สไตล์การทำครกก็คงจะมันมันจะไม่โค้งมนเหมือนบ้านเราบ้านเราจะเป็นโค้งๆจ้ะเขาก็จะมีป้ายบอกด้วยนะทุกคนแต่ว่าเป็นภาษาอิหร่านทั้งหมดสมัยก่อนที่เป็นบ้านคงจะเป็นแบบนี้เนาะก็จะถ่ายรูปไว้หม้อเอยไหเอยเนี่ยก็จะเป็นสมัยก่อน
سلام خوبی؟
این هفت
ممنون.
Welcome.
خسته نباشی. مثل خاله درست نتی.
این مثل خالم تو تایلند اینجوری درست می‌کنه. اینا تایلندی اینجوری درست می‌کنن.
آره.
آره خاله تایلند اینجوری درست. اوکی.
چیه؟
جان بابا.
این چیه؟
والا که سبده. من دیگه نمی‌دونم چیه قربونت که.
<laughs>
سبد.
این می‌خوای؟
نه این
خوشگله.
جارو بود من آره. <laughs>
آره.
آه.
جارو. این چی بوده؟
می‌خوای؟
کدوم کیف
جارو.
کیف نه.
نه.
اون پایین جاروه.
آه.
کوچولو واسه آنلاین.
<laughs>
کی؟
آه.
جا
نه اونجا بامبو نیست بابا، بامبو اون جلو بابا.
แม่จะไปดู
آره اون جلو بامبو بریم بگیریم.
آی من بلدم اینجوری بدم.
خب اوکی.
โอ้ดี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 
آره.
<laughs>
โอ้เห็นเขาทอเสื่อแบบนี้คิดถึงบ้านเลยทุกคนคิดถึงป้าเบลก็นึกถึงเลยป้าเบลก็ทำแบบนี้เหมือนกันทอเสื่อ คือการทอเสื่อเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วนะทุกคนส่วนมากก็จะใช้แบบว่าเสื่อเทียม ถ้าเป็นของจริงๆอ่ะคือต้องแบบเป็นคนที่รู้จริงทำจริงขนาดแบบเป็นคนอีสานจริงๆเป็นหลานป้าก็ยังทำไม่เป็นเลยนะทุกคนก็พยายามสอนเนี่ยนะแต่ว่าเราก็ไม่เอาหรอกอุ้ยนั่งหลังขดหลังแข็งทำกว่าจะได้แต่ละอันแต่ว่าต้องเป็นคนใจเย็นๆรักในการทำงาน handmade นะถึงจะทำได้เป็นอันแบบนี้นะทุกคน มีกระโปรงกระเป๋าพวงกุญแจน่ารัก ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาลงตรงนี้ว่าคงจะขายดีแบบว่าเบลว่าขายดีเลยทุกคน พอขากลับออกมาเราไม่ได้เดินอ้อมไปดูทั้งหมดนะทุกคนเพราะบ้านบอกว่าเดี๋ยวมันมืดซะก่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะปิดแล้ว เราพาลูกกลับมันก็ลมพัดเย็นแล้วก็มันก็หนาวด้วย แล้วเดินออกมาทุกคนโอ้เห็นธงหน้าอีกแล้วจ้าเขาก็คงจะทำนาทำไร่ทำสวนปลูกผักกินเหมือนบ้านเราแหละเนาะทุกคน ที่นี่เขาก็ทำไร่ทำนาเหมือนกันนะ ขับรถออกมาจากที่เราดูบ้านหลังเก่าแล้วนะทุกคนเราก็ไปหาที่นอนละคราวนี้เพราะว่าขับบ้านไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันก็คือมันมืดแล้วอ่ะมันประมาณสี่โมงถ้าขับรถกลับบ้านก็คือเหนื่อยพ่อบ้านก็คงจะเหนื่อยนะก็เลยหาที่นอนกันที่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปต่อสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ